You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit
สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่บอล Redzone อีกครั้งเนาะวันนี้พี่ลงคลิปช้าหน่อยเนาะก็เพราะว่า ไปต่างจังหวัดมาแล้วก็เพิ่งกลับมา ก็เลยว่า รีบกลับมาอยากได้สุ่มชุดนี้มาก เป็นชุดไอ้ทรชนคนปล้นโลกนะซึ่งอยากได้มานานแล้วอะ่ะ แล้วก็ยังไม่มีด้วย แล้วก็มีกิจกรรมมาใหม่ก็คือชุดนี้เลยแฟชั่นใหม่อะไรเนี่ย MC สาย stream เดี๋ยววันนี้พี่บอลจะมาสุ่มชุดนี้ก่อน มาให้ดูกันว่าจะหมดกี่เพชรนะ แล้วก็มีเสื้อเก่านะครับ ซึ่งกลับมาขาย 2 ปีแล้วนะ เสื้อ Black Iconica ก็เขาบอกเป็นของ rare เนอะแต่ก็ไม่น่า rare แล้วแหละกลับมาขายแล้ว ก็เดี๋ยวลองไปสุ่มกันว่าวันนี้จะหมดกี่เพชร ซึ่งการแลกเปลี่ยนใช้ทั้งหมด 100 กับ 25 เพชรเหรอ100 กับ 25 เพชรก็คือชุดทรชนเนี่ยใช้ 100 เนอะแล้วก็เสื้อ Black เนี่ยใช้แค่ 25 เอง 25 โทเค็น เดี๋ยวไปสุ่มกันเลยดีกว่า แต่ถ้าเพชรพี่บอลยังเหลือก็ว่าจะสุ่ม ชุดนี้ไปด้วยเลยกับกิจกรรมใหม่ของ Lucky Royale ชุดนี้ นะ แต่อาจจะไม่สุ่มเพราะดูแล้วน่าจะเพชรน่าจะไม่พอ พี่บอลยังไม่ได้ทำการเติมเพชรเนาะ ไป อันนี้เลยละกัน ทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ100 กล่อง เดี๋ยวพี่บอลมีส่วนลด 1,500 เพชร 1,500 เพชรพี่บอลได้ส่วนลดด้วยเนาะ 1,500 เพชร ได้ส่วนลด 250 เพชรแน่ ก็เหลือ 1,250 เพชรเอง ไป เอา 60 กล่องเลยทีเดียว อะไรอ่ะ อ๋อ ได้ล่ม ได้ล่ม เฮ้ย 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 อ้าว ได้เสื้อมาแล้ว ได้เสื้อมาแล้วนะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปแลกเนาะ ซึ่ง ได้มา 86 86 ขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีก 14 14 งั้นพี่บอลเปิดอีกสัก 10 กล่อง 10 กล่องได้ส่วนลดไหมอ่ะ ก็ไม่ได้ส่วนลดนะ 250 เพชร แค่ 20 เดี๋ยวก่อนนะ พี่บอลว่าจะแลกหมดเลยทั้งเสื้อผู้หญิงด้วยไป 20 เพชรเลยละกันพอได้ส่วนลดอีก เมื่อกี้ 1,500 เพชรกับ 400 เพชรเป็น 1,900 เพชรไป ไป ก็ไปทำการแลกเปลี่ยนเลย ยังขาดอีกเหรอ ยังขาดอีกนะครับ อีก5เดี๋ยวแลกอันนี้ก่อน อีก5ขอเปิดอีกหน่อยละกัน เอาเสื้อผู้หญิงด้วย อีก5ก็เปิดทีละกล่องแล้วกัน เผื่อได้2 1เนี่ย3แล้ว ขอ2ว้ายต้องเปิดอีกกล่องอยู่ดี เอ้า ได้เสื้อผู้หญิงเฉย อะไรวะเนี่ย มี124เพชร เดี๋ยวแลกอันนี้ก่อนเลยละกัน ไป นี่ได้มาแล้วครับกับชุดทรชนเนาะ เป็นชุดสวมเนาะ ก็เดี๋ยวสวมใส่ให้ดูเลย แล้วก็ได้มาอีก24 ว่าจะแลกอะไรดีอะ แลกกางเกงผู้หญิงแล้วกันนะ เพราะกางเกงผู้ชายไม่น่าจะใส่อ่ะ พี่บอลไม่น่าจะใส่นะ ไอ้วอทั้ง80เนี่ย ไอ้วอมีแล้ว ไอ้วอเยอะมากๆแล้วอ่ะ ไอ้วอพี่บอลลายเยอะมากๆแล้วอ่ะ เอาขออีกเหรียญเดียวแล้วกัน 25เพชร ไป โอเค ก็เดี๋ยวทำการแลกกางเกงแล้วกัน แลกเปลี่ยนกางเกงของผู้หญิงแล้วกันเนาะ ชุดอะไรเนี่ย แบล็คอะไรเนี่ย กางเกงอะไรเนี่ย เนี่ย ยีนแบล็ค สวยไหม เฮ้ย สวย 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 แลกเลย ขอเป็นกางเกงผู้หญิงแล้วกัน โอเค ก็ได้ครบมาแล้วนะครับ สำหรับหมดไปทั้งหมดมี 1,500 ลดเหลือ 1,400 1,400 กับอีก400เพชร 1,800 1,800 อีก100เพชร ก็ 1,900 เพชรนะครับ กับ 1,900 เพชร กับชุดใหม่นี้เลย ก็ที่ได้มานะ นี่ เดี๋ยว ไม่เอาหน้ากาก ไม่หล่อ ไม่หล่อ กับเสื้อนี่เลย เป็นไง นะ เป็นเสื้อแลนะ เสื้อตัวนี้ เฮ้ ที่อยากได้เพราะว่าน้องๆก็อยากสุ่มแค่นี้แหละ กับชุดนี้ที่พี่บอลเองที่อยากได้ ชอบ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ชอบมาก ก็หมดไปพันประมาณ 1,900 เพชรนะ ได้ทั้งเสื้อผู้หญิง เสื้อผู้ชาย แล้วก็กางเกงมา1ตัว แล้วก็ชุดของทรชนคนปล้นโลก และอีกชุดหนึ่งของ Lucky Royal ก็คืออันนี้เลย แต่ว่าพี่บอลจะไม่สุ่มอ่ะ ไม่สวยอ่ะ มันว่าพอใส่แล้วเหมือนเสื้อคุณพ่อเสื้อลุงคุณพ่อก็คือหนึ่งหมุนหนึ่งครั้งใช้60เพชรนะครับ แล้วนำ ก็กิจกรรมเหมือนกันก็คือนำโทเค็นเนี่ยไปแลกชุดได้ ไปแลกชุดได้เลย นะน้องๆคนไหนอยากได้ก็ไปสุ่มกันเอา งั้นเดี๋ยวตอนเช้า 10 โมงรู้สึกว่าจะมีกิจกรรมชุดของ ชุดลายมังกรนะเป็นชุดทองซึ่ง เนี่ยมันจะเป็นชุดเนี้ย ซึ่งพี่บอลก็ยังไม่มีเดี๋ยวจะมาทำการสุ่มให้ดูว่า จะหมดทั้งหมดกี่เพชร เดี๋ยวจะได้ไปทำการเติมเพชรมาด้วย นี่เลยเป็นชุดนี้ เนี่ยครับก็จะมีเสื้อ สีส้มเนี่ยสีส้มเหลือง ชุดกางเกงนักซิ่งเนี่ยกางเกงหมวกนะครับ ก็ยังไม่มีเหมือนกันก็เดี๋ยวจะไปทำการ สุ่มมาให้น้องๆดูว่าจะหมดทั้งหมดกี่เพชรงั้นคลิปนี้ เฮ้ยเดี๋ยวกางเกงหาย กางเกงหาย ใส่เดดไลท์น่าจะสวย อ่ะสวยไหมหล่อเท่ นี่เลย
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อตำนาน
งั้น คลิปนี้พี่บอลก็ขอตัวลาไปก่อนนะกับกิจกรรมวันนี้แล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมหน้าอะไรก็เดี๋ยวพี่บอลมาส่งให้ดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพี่บอลเลสโซนด้วยนะครับแล้วก็ Facebook ทาง S1 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ